ธนาบังกูลครับสจ.โต้งที่ได้ประสานงานกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อเนี่ย
ท่านเทพินเล็กอุดากรนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณกรรมการเองท่านมาจากไหนเหมือนกันนะครับ
ต้องโดนตรงนั้นก่อนโดนตรงซูมก่อน
เนื่องจากว่าข้อมูลนั้นเราจะไม่เปิดเผยครับ เพื่อความ ยุติธรรม ไม่ใช่ความพอใจนะครับเป็นความยุติธรรม ซึ่งการประกวดต่างๆนั้นเรามีเกณฑ์นะครับ เพราะทุกอย่างต้องมีเกณฑ์ขบวนก็เช่นเดียวกันนะครับขบวนที่สูงขบวนก็จะมีคะแนนให้ความพร้อมเพรียงจำนวนคนมีคะแนนให้ความคิดสร้างสรรค์การนำเสนอรูปแบบการนำเสนอทำไมต้องมีป้ายใหญ่ป้ายเล็กนะครับป้ายไผ่มาจะให้ผู้ ขายความประโยชน์อยู่นะครับเหมาะสมหรือไม่นะครับ
ความคิดสร้างสรรค์ถอย
เสร็จแล้วแยกย้ายพักผ่อนได้เลยนะครับขอบคุณมากเลย
นั่งไหม
ได้ครับแต่ละคน
ยิ้มนะยิ้มนะคะลูกๆนะ
มีหาบอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเนี่ยใครถือเนี่ย นั่นบอก แต่ทุเรียนแล้วกัน มีการโชว์ท่าหลายท่าซึ่งทีมงานครับทีมงานโชว์ผ้าไหมได้สวยงาม
แค่นี้
ขอแจ้งอีกรอบหนึ่งวันนี้บางท่านอาจจะมาไม่ทันพิธีบวงสรวงเมื่อวาน
นมห้าววะล่ะนมห้าวบ่ นมห้าววะเนาะนมนี่เนาะ
ครับส่วนนางรำที่มาถึงแล้วให้ท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ สักครู่เราก็จะเชิญมาถึงนักครับท่านไปศึกษาหน้าที่ราชการกับบริเวณอยู่สวนแตงที่ได้การบริหารครับซึ่งวันนี้ได้ข่าวดีด้วย
บั้ง ไฟถวย ขอ ไม่ของเขา เชิญพระเอาบุญบั้งไฟบ่ขา ถึงบูชาพญาแถนเจ้า
งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแคน แงนบางองค์นาคผู้องค์คันคากแต่งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแคน
เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์
แงนบางองค์นาคผู้ เสียงดัง
มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2567 ของอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ในครั้งนี้ และในโอกาสนี้กระผมให้
ท่านนายกกิ่งกาชาดบ้านใหม่ไชยพจน์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ลุง เขากระโดง พระเจ้าใหญ่ วัดหงส์แล้วก็ปางกู่สวนแตง 1 ใน 4นะครับที่นี้คือเป็นที่ของกรมศิลป์เขากรมศิลปากรเขาดูแลอยู่ นะครับ มันก็เป็นอุปสรรคบ้าง
ป้ายบอกเลยนะครับทางนะครับท่านจัดได้เลยนะครับจัด ท่านเตรียมการนำเสนอมาแบบไหนจัดได้เลย ย้ายพักผ่อนได้เลยนะครับ เราจะเชิญมาทีละขบวนทีละตำบลนะครับเพื่อ ฟ้อนรำเป็น แต่นั่นเองครับ ตอนนี้ทีมแรกคือองค์การบริหารส่วนตำบล
อันเล็กๆอย่างนี้นะอันนี้ใช่ไหม อันนี้กี่บาท
5 บาท
เหรอ
บาท
เหรอ
อันนี้10 บาท
ใช่ป่ะไม่มีบั้งไฟใหญ่ๆไม่มีนะ
อันนี้เท่าไหร่คะ นี่ใหญ่สุด 150
ใช่ไหม
เอา150 บาท
ใช่ก็มีอันเล็กๆแค่นี้เองนี่ เท่านิ้วก้อยเท่านิ้วก้อยบั้งไฟนายอำเภอเท่านิ้วก้อยนายอำเภอยังใหญ่กว่าบั้งไฟเลย
อะไรนะพูดใหม่ดิ
นิ้วก้อยนายอำเภอยังใหญ่กว่าบั้งไฟเลย
หมายถึงว่า อะไรใหญ่นะนิ้วก้อย
นิ้วก้อย <laughs> นิ้วก้อยครับนิ้วก้อย เทียบได้เทียบได้ยังเล็กๆครับ นำเรียนอย่างนี้นะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านใหม่ชัยพจน์เนี่ยของเรามีท้องถิ่นอยู่6แห่งแล้วก็จัดขบวนมาทุกแห่งแล้วก็มันจัดร่วมกันกับ งานประเพณีปางกู่สวนแตงเพราะว่าเป็นโบราณสถานสมัยอารยธรรมขอมเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามอารยธรรมขอมในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ผนวกประเพณีของงานคนอีสานนะครับก็คือบุญบั้งไฟแต่ว่าโดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นการ ท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมขอมมันจะมีทั้งอารยธรรมขอมมันจะมีทั้งวัฒนธรรมอีสานที่จะผนวกกันนะครับอันนี้คือในการจัดงานบุญบั้งไฟของเราในครั้งนี้ก็ จะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีวิถีชีวิตตาม ประเพณีอันดั้งเดิมที่เคยมีมาครับ
แล้วก็จะ มีการจุดบั้งไฟวันไหนครับ
อ๋อครับ นำเรียนอย่างนี้ครับของเราจะไม่มีการจุดบั้งไฟนะครับจะไม่มีการจุดบั้งไฟไม่มีการแข่งขันนะครับ บั้งไฟเนี่ย ซึ่งตามประเพณีจริงๆแล้วเนี่ยบั้งไฟจริงๆมันจะมีแค่2บั้งคือบั้งบ้านและบั้งนาแค่นั้นเองครับ เป็นการบวงสรวงนี่คือประเพณีเดิมจริงๆเราจะไม่มีว่าจะมีการแข่งขันบั้งไฟจะมีการ ต้องเอากรรมการมาส่องมาเสี่ยงทายอันนี้มันอันตรายซึ่ง เรื่องนี้ไม่มีโดยเด็ดขาดแล้วก็เป็นการรักษาประเพณีเฉยๆในการขบวนแห่เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รู้รับรู้ถึงประเพณีของบุญบั้งไฟนะครับ
แล้วก็เซียนบั้งไฟเขาจะไม่คัดค้านไม่ค้านสายตาหรือยังไงฮะ
อ๋อไม่หรอกครับเพราะว่ามันโดยหลักแล้วเนี่ยซึ่งจริงๆการแข่งขันบั้งไฟเนี่ยมันเพิ่งมามีตอนช่วงหลังนี่เองครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบั้งไฟเรามีแค่บั้งเล็กๆเอาไว้จุดไว้เป็นธรรมเนียมประเพณีแค่นั้นเองครับ เราก็สามารถที่จะ บอกพี่น้องประชาชนได้ว่าพื้นฐานของเราจริงๆเป็นแบบนี้ครับไม่ได้มีว่าจะต้องมีการแข่งขันบั้งไฟอะไรนะครับ